ดีมากเลยที่คุณผ่านมาทางนี้
ดีนะครับที่คุณไม่เดินเข้าป่าแล้วเจอหมีกริซลี่
โอ้โอ้โอ้ โอ้
คุณอาจจะตกเป็นเหยื่อ
ดีดีค่ะ ใช่ค่ะฉันฉันกลัว
หมีกริซลี่ตัวนั้นอาจจะมองเห็นแม่สาวน้อย ช่างน่ากินเหลือเกิน
<chuckles> โอ้แม่สาวน้อย
จะล็อกแล้วมั้ง รถก็ซิ่งเหลือเกิน จะลอยอยู่วะเนี่ย รถป๊อกแป๊กจะขับรถอยู่
I love you.
ยังอยู่ไหมเนี่ย อืม ไหนเคยตกคู
สวัสดีค่ะ ฉันฉันขอติดรถกลับไปด้วยได้ไหมคะ
ครับ ครับที่รถตกคูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับขึ้นไปเลยครับ
โอ๊ยรบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับพอดีขับรถเล่น
โอ้คุณเป็นผู้มีพระคุณมากๆเลย
วันนี้เขาคงไม่ฟาร์มกันเลยครับ
ฉัน ฉันแค่อยากรู้ ฉันก็เลยลองขับมาสำรวจเพราะว่า เออฉันเพิ่งบินเข้ามาได้สองวันน่ะ
อ๋อครับ
อ๋ออันอันนี้ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะคุณผู้มีพระคุณ
อ๋อชื่อป๊อดครับ
อะไรนะคะ
ป๊อดครับป๊อดป๊อด
ป๊อต
ใช่ครับ
ป๊อตโอเค โอเค ฉันชื่อแหมวนะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ชื่อแมว โอเคครับ
โอ้โหคุณเป็นผู้ช่วยชีวิตของฉัน ฉันจะเทิดทูนบูชาคุณขึ้นหิ้งเลย
โอเค โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ทำ ถ้าไม่ได้คุณฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำยังไงแล้ว ฉันลองวิ่งไปที่กาลาดมันไม่มีจุดพาวรถน่ะ
<chuckles> ใช่แล้วครับ
ตอนแรกฉัน
นิมมานยังไม่มีครับ
ฉันตอนแรกตอนแรกฉันคิดว่าฉันอาจจะต้องใช้วิชาพระ ฉันอาจจะต้องธุดงค์กลับ
<laughs>
ฉันก็กลัวจะเท้าแหก โอ้เออดีมากเลยที่คุณผ่านมาทางนี้
ดีนะครับที่คุณไม่เดินเข้าป่าแล้วเจอหมีกริซลี่
โอ้โอ้โอ้ โอ้
คุณอาจจะตกเป็นเหยื่อ
ดีดีค่ะ ใช่ค่ะฉันฉันกลัว
หมีกริซลี่ตัวนั้นอาจจะมองเห็นแม่สาวน้อย ช่างน่ากินเหลือเกิน
<chuckles> โอ้แม่สาวน้อย
เพราะหมอตอนนี้อาจจะยุ่งมากถ้าเขาตีกันในเมืองอยู่
อ๋อใช่ค่ะเหมือนฉันได้ข่าวว่าเขาตีกันอยู่ที่สยามน่ะคุณไม่ไปดูเหรอคะ
ผมก็ว่าจะกำลังจะกลับไปดูนี่แหละครับ
โอ้ แต่กว่าเราจะเอ่อไปถึงมันก็คงจะรุ่งสาง <chuckles>
<laughs> พอดีมาขับรถชิลๆนะฮะ วันนี้พักผ่อน
โอ้ชิว ชิวชิวจริงค่ะฉันเชื่อค่ะ ฉันเชื่อเชื่อสนิทใจแบบไม่ต้องเถียงคุณให้เหนื่อยเลยค่ะ
<laughs>
นี่ไงคะโอ้ชื่นชมธรรมชาติค่ะ
ใช่ครับ
ดวงดาวค่ะพระจันทร์ค่ะแต่ขออย่างเดียวอย่าลงข้างทางนะคะ
อ๋อครับ
ไม่งั้นจะเป็นแบบรถใช่ค่ะเอาขึ้นไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้เลาะชายหาดอย่างเดียวเลยฮะ
โอ้ ฉันไม่เห็นแต่ว่า
กว่าเราจะถึงเมืองน่าจะปิดไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ เราอาจจะแยก แบบว่า แยกจากกันแล้ว
ใช่
เพราะว่า
อาจจะโดนกระชากหัวไปทั้งคู่
กว่าเราจะถึง
<chuckles>
ใช่กว่าเราจะถึง ก็คงจะสายไปเสียแล้ว ชิลดีค่ะไปเรื่อยๆค่ะเหนื่อยก็พัก
<laughs>
นี่ดูท้องฟ้านี่ไงคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
<laughs>
ไงคะฉันร้องเพลงใช้ได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
เป็นไงฉัน entertain ผู้มีพระคุณของฉันให้ขับรถไม่ไม่เครียดนะคะ
ดีเลยครับ ไม่ง่วงอะครับ นี่ดึก ๆ เนี่ย ดีไม่ง่วงอาจจะไถลง เงี้ย
เอ้าไม่มันมัน
<laughs>
คะเอ่อดิฉันก็รักตัวกลัวตายค่ะ
อ๋อ ครับ โทษทีครับ
เดี๋ยวเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้คุณฟัง
หัวเข่าถลอกไหมครับ? ขอประทานโทษนะครับ
เอิม ก็ก็นิดหนึ่งค่ะดิฉันก็เสียววูบวาบไปหมดทั้งตัวเลยนะคะจังหวะเมื่อกี้หัวเกือบโขก
นี่เข้าเมืองมาคนเดียวเหรอครับ?
ใช่ค่ะ ถ้าฉันมีเพื่อนฉันไม่คงไม่ตกอยู่ในสภาพแบบเมื่อกี้หรอกค่ะ
อ๋อ <chuckles> ไม่รู้จะโทรหาใครใช่ไหมครับ?
ฉันเคว้งคว้างมากเลยค่ะ
<chuckles>
ฉันแบบว่าเพลงพี่ตูนนี่ขึ้นมาเลยค่ะ จะออกไป ฟ้าแต่เหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าใจ <sighs>
ทำไมเหมือนรถมันช้าลงครับ
อืมมันอาจจะ วิ่งเหนื่อยแล้วหรือเปล่าคะมันไม่ได้ หรอกค่ะเชื่อฉันเถอะ
คุณแหมวน่าจะมาไดเอตบ้างนะครับ โอ้ ขอโทษครับ
อ้าวคุณพูดอย่างนี้ลงไปมวยกันข้างล่างเลยค่ะ
ผม <laughs> ขอประทานโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันให้อภัยผู้มีพระคุณเสมอ
รถผมมันน่าจะอืดนะครับ
ใช่ค่ะคุณต้องไปเอ่มเพิ่มความเร็วเร่งเครื่อง
พอดีผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานครับ
นะคะ อ๋อสงสัยมันอาจจะเมื่อวานมันก็คือเมื่อวานมันก็เป็นวันที่ผ่านมาแล้ว เก่าแล้วค่ะ ต้องไปซื้อใหม่นะคะต้องใช้แบบว่า
ผมซื้อมามันก็เก่าเลยอะครับ
วันละคันค่ะ
ดูสิครับ มีแต่รอยสนิม
เออ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณก็ไปแวะที่เออเขาเรียกอะไร เหล็กอะค่ะไปชำแหละขายเลยแล้วกันนะคะ
สง ส เดี๋ยวมันก็จากผมไปแล้วครับคืนนี้ ผมเลยเอามาขับเล่น
อ๋อ อืม ค่ะ
ๆ อือฮึ ก่อนท้องฟ้าจะสดใสนะครับ เราน่าจะ
เราเราเราน่าจะหลับกันอยู่ข้างทางเลยค่ะ เออเมื่อกี้มันอาจจะเป็นทางขึ้นเนินก็ได้ค่ะรถมันก็เลยแบบว่า
อ๋อใช่
เออรู้สึกแบบว่าอ่อนล้าอ่อนแรง
ไม่รู้เป็นโชคดีของคุณแหมว หรือว่าเป็นโชคร้ายนะครับ
อืม โชคร้ายของคุณมากกว่าค่ะที่พกแหมวมาด้วยเนี่ย
<chuckles>
พอจะทราบไหมคะว่าประเทศจะรีวันไหนน่ะ
อ่าคืนนี้เลยครับ
ว้าวตื่นเต้นจังเลย
ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ฮะเงินในบัญชีไม่มีประโยชน์แล้วครับตอนนี้
อ๋อฉันก็ไม่มี ค่ะฉันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ไม่ได้ซีเรียสเพราะมันไม่มีใช่ไหมครับ <chuckles>
ใช่ค่ะ ฉันมันเป็นคนจน
พอดีเพิ่งแข่งรถ ได้เมื่อวานนะ ก็เลย ซื้อรถเล่นเลย
อ๋อมี อ๋อมีกิจกรรมแข่งรถด้วยเหรอคะ
เมื่อวานซืน ใช่เมื่อวานซืนฮะเขามีแข่งรถ
ฉันฉันก็อยากเป็นนักซิ่งค่ะติดอย่างเดียวฉันไม่มีตังค์นะคะ
เดี๋ยวก็ไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเลยฮะ
ไปเริ่มต้นใหม่กันงั้นเหรอคะเอ้ยตายเขินจังเลย
โอ้ย ทำไมรถมันคาที่เกียร์สามอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
เดี๋ยวเกียร์ให้ไหมคะ
ลองเริ่มต้นใหม่กัน สงสัยเขาน่าจะตายกันทั้งเมืองแล้วนะฮะ
ส อืมพอดีว่าฉันอยู่ระหว่างทางน่ะฉันฉันได้ผู้มีพระคุณแบกฉันกลับมาเข้าเมืองน่ะ ชุลมุน ฉันกำลังไปแต่อืมตอนนี้ผู้มีพระคุณของฉันตาต่อนย้อนมากเลยน่ะฉันก็เอืม อืมก็กินลมชมวิวอยู่บนมอเตอร์ไซค์ นะจ๊ะ เออเออฉันขอบคุณแล้วฉันแทบจะไหว้ย่อฉันแทบจะคุกเข่ากราบแทบเท้าเลยน่ะฉันถ้าไม่ได้เขานี่ฉันแย่มากแน่ๆเลย เออเหรอ ฉันให้ดูถึงความฉลาดน้อยของฉันนะคะขับรถตกคูได้ยังไงก็ไม่รู้ อืมฉันก็งงเหมือนกัน เออเอออันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองฉลาดน้อยอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอ ขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะฮะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน อืม เอาน้ำมันหมดงั้นเหรอคะ
น่าจะเป็นเพราะน้ำมันใกล้หมดครับ
อ๋อ เดี๋ยวฉันยืนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะพอดีฉันก็ไม่มีเงินที่จะให้ค่าน้ำมันเหมือนกันนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เมืองชุลมุนวุ่นวายมากเลยนะคะ
เราอาจจะไม่ถึงสยามนะฮะเพราะเราอาจจะโดนดักตีก่อน
โอ้ แน่จริงก็มาสุขุมสิครับเอาว่ามีประกาศมาขนาดนี้แล้วไปค่ะ
<chuckles>
เรามันสายปะทะอยู่แล้ว
อ่าสุขุม
อืมเมื่อกี้เอาจริงๆแล้ว ฉันจะมาตัดข้าวแต่ฉันลืมซื้อเคียวมา ฉันก็รู้สึกตัวเองฉลาดน้อยพออยู่แล้ว ฉันไปขับรถตกคูอีก
<laughs>
<laughs> รู้สึกแบบฉลาดน้อย มากกว่าเดิมอีกค่ะ
เขาเรียกว่าประสบการณ์ครับ
อืม ทุกคนต้องมีประสบการณ์กันบ้าง
การว่าคราวหน้าควรจะเดินมา ใช่
เออคราวหน้าอาจจะไม่โชค ดีอาจจะได้ใช้วิชาพระจริง
ดีนะครับที่ผมติด Social ยังพอดู Twitter อยู่
ๆอ๋อ อ๋อ เพื่ออัปเดต ข้อมูลข่าวสาร เมืองช่างโกลาหลเหลือเกินโอ้ตีกันแหลกลานเลย
ทำไมในเมืองโกลาหล
ซึ่ง
แต่เราทำไมดูเหมือนชิลกันมากเลย
เหมือนเราอยู่คนละโลกกับเขาเลยนะคะตอนนี้ เรายังดูแบบโอ้ชิลโอ้นั่นดูนั่นสิโอ้ชมนกชมไม้โอ้
อืมขับรถเล่น ดูไฟแดงนั่นสิ มันช่างแดงเหลือเกิน
อืมถ้าถ้ามันไม่แดงก็แปลกแล้วค่ะ
ทำซอมบี้อะไรกันตรงนี้
ฉันจะลงไปบุ้มบั่มซัมเบ้กับเขาบ้างโอ้โอ้โอ้โหโอ้ถอยค่ะดูท่าจะไม่ดีนะคะอาการแบบนี้
โอ้โฮ มีรถถัง โอ้โฮ ผมว่าเรา โอ้โฮ รถฉีดน้ำ
โอ้โอ้รถฉีดน้ำค่ะโอ้โอ้โอ้
เหมือนต่างประเทศเลยครับเหมือนต่างประเทศเลยครับ
อะไรสักอย่าง โอ้โอ้โอ้รถฉีดน้ำมาค่ะ อืม อืมผู้มีพระคุณฉันรู้สึกซาบซึ้งใจ
โอ้โฮ ครับ
เออฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงฮอฉันฉันขอบคุณมากเลย
ครับ แล้วเจอกันนะครับ
ที่ทำให้ฉันมาถึงตรงนี้ขอบคุณนะคะ
แล้วเจอกันเปิดเมืองครับ
เจอกันค่ะ
ครับ